วันนี้นำรถมาเจิมนะครับ หลวงพี่ต้อมพรมน้ำมนต์ให้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดสังฆปรีดีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน วันนี้ก็ได้นำรถมาเจิม ให้หลวงพ่อเมตตาเจิมให้ ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมอยู่มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีนี้ แล้วก็ปีใหม่นี้แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้โชคให้หมานสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ก็ขอบพระคุณมากที่สำหรับลูกค้าที่ติดตามและบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ ผ่านทางผมครับเก่งขอนแก่นก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่บริเวณวัดนะครับ บริเวณวัด อันนี้จะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์แล้วก็ศาลาการเปรียญกำลังจัดสร้างนะครับ สร้างใหม่ก็อาจจะมีร่วมบุญนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ